ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานกำแพงแสน เป็นอีกหนึ่งศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานของ TAI มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่โรงเรียนการบินกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2547 เพื่อสนับสนุนการซ่อมบำรุงอากาศยานสำหรับฝึกนักบินของกองทัพอากาศ โดยรับผิดชอบทั้งด้านการส่งกำลัง และการซ่อมบำรุงแบบครบวงจร โดยให้บริการตรวจซ่อมบำรุงอากาศยาน ตั้งแต่ระดับหน่วยไปจนถึงระดับโรงงาน ให้กับเครื่องบินฝึกแบบ CT4E สำหรับฝูงฝึกบินขั้นต้น เครื่องบินฝึกแบบ PC9 และเครื่องบินฝึกแบบ BA42 สำหรับฝูงฝึกบินขั้นปลาย โดยได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ซ่อมอากาศยาน Aerospace Standard AS 9110G และจากสำนักงานการบินกองทัพอากาศ ในปัจจุบัน กองทัพอากาศได้บรรจุอากาศยานแบบ T6C เข้าประจำการ เพื่อใช้ทดแทนเครื่องบินฝึกแบบ PC9 โดย TAI มีส่วนร่วมในโครงการทำหน้าที่ประกอบอากาศยานขั้นตอนสุดท้ายก่อนการส่งมอบ และได้ส่งพนักงานไปฝึกอบรมที่บริษัทแทรกตรอน ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมความพร้อม รับผิดชอบการซ่อมบำรุงในอนาคตต่อไป โรงเรียนการบินกำแพงแสน ถือว่าเป็นแหล่งผลิตศิษย์การบินหลักของกองทัพอากาศ เครื่องบินฝึกทุกแบบที่ทางศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานกำแพงแสน ดูแลรักษาอยู่นั้น นับได้ว่าเป็นเครื่องมือหลักในการใช้ฝึกศิษย์การบิน เพื่อเป็นนักบินในอนาคตทำให้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการซ่อมบำรุงเป็นพิเศษ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานกำแพงแสน เป็นส่วนหนึ่ง และเป็นส่วนสำคัญในภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้